I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ เชสฟาบิกัสชูหนึ่งสตาร์ลิเวอร์พูลแข้งเก่งที่สุดในพรีเมียร์ลีกเก่งที่สุดในลีกผู้ดีเชสฟาบิกัสนะครับมิดฟิลด์ ไอ เอส โมนาโกระบุนักเตะที่เก่งที่สุดของพรีเมียร์ลีกณตอนนี้คงจะหนีไม่พ้นซาดิโอมาเน่ปีกของลิเวอร์พูลพร้อมบอกว่ามันยังเร็วเกินไปที่จะตัดสินว่าไคไฮสแวตจะเป็นการเสริมทัพที่แย่ของเชลซีหรือไม่ เชฟฟาบิกานะครับกองกลางคนดังของ ไอ เอส โมนาโกสโมสรดังศึกลีกเอิงฝรั่งเศสกล่าวยกย่องซาดิโอมาเน่ปีกชาวเซเนกัลของลิเวอร์พูลว่าเป็นนักเตะเก่งที่สุดของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในปัจจุบันหลังจากมาเน่เหมาสองประตูจนช่วยทัพหงส์แดงบุกไปชนะเชลซี สองศูนย์ ถึงสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ในเกมลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมานะครับ โดยนัดดังกล่าวเชลซีมาเหลือผู้เล่น สิบ คนเท่านั้นในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครึ่งแรกจากการที่โดนเอนเดรียส คริสเตนเซนโดนใบแดงไล่ออกจากสนามและพอเข้าสู่ครึ่งหลังมาเน่ก็มาทำสองประตูในนาทีที่ ห้าสิบ และ ห้าสิบสี่ จนช่วยให้ลิเวอร์พูลเก็บได้ถึง หก คะแนนเต็มจากการเล่น สอง นัดเชส ฟาบิกาสนะครับกล่าวผ่านทวิตเตอร์เครือข่ายสังคมออนไลน์ชื่อดังว่าผมจะพูดอีกครั้งแล้วกันนะครับว่ามาเน่คือนักเตะที่เก่งที่สุดในลีกอดีตมิดฟิลด์อาร์เซนอล บาร์เซโลนา และเชลซีเสริมด้วยว่ามันยังเร็วเกินไปที่จะไปบอกว่าไคไฮสเวตเป็นการเสริมทัพที่ย่ำแย่ของเชลซีหรือเปล่าหลังจากที่ดาวเตะทีมชาติเยอรมันทำผลงานไม่น่าประทับใจสักเท่าไหร่จนโดนเปลี่ยนตัวออกจากสนามในช่วงพักครึ่งของนัดล่าสุด โดยพอถูกแฟนบอลคนหนึ่งถามเกี่ยวกับไฮสเวตเหล่านั้นฟาเบกัสก็ตอบว่ามันยังเร็วเกินไปที่จะไปตัดสินในตัวเขาเขาอย่างอายุน้อยมากๆและพรีเมียร์ลีกก็เป็นลีกที่เห็นที่สุดในโลกอีกด้วย ฟานไดชมฟาบิโยรับบทกองหลังได้อย่างยอดเยี่ยม กองหลังขัดตาทัพ เวอร์กิลฟานไดนะครับปากกำลังลิเวอร์พูลยกนิ้วชมฟาบิโยที่ทำได้ดีกับการเป็นกองหลังขัดตาทัพในเกมทุบเชลซีโดยถึงแม้จะทำให้ทีมเสียจุดโทษแต่ฟอร์มโดยรวมก็ถือว่าแจ่มสุดๆเวอร์กิลฟานไดนะครับกำลังคนเก่งของลิเวอร์พูลกล่าวชมฟาบิโยมิดฟิลด์ทีมชาติบราซิเลียนที่ทำหน้าที่เซนเตอร์แบ็กได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่หงส์แดงบุกไปชนะเชลซี สองศูนย์ ถึงสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมานะครับ และนี่ฟามิโยต้องมารับบทเป็นเซนเตอร์แบ็กจำเป็นหลังจากที่ทั้งโจโกเมสและโจเอลมาติปมีการบาดเจ็บจนไม่พร้อมช่วยทีมแต่ดาวเตะเลือดสำหรับบราซิลก็ทำงานได้อย่างน่าประทับใจโดยเฉพาะการทำให้ติโมเวเนอร์หัวหอกตัวกำลังของเชลซีเล่นไม่ออก หลังจากโดนถามเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของฟามิโยในระหว่างการให้สัมภาษณ์กับ แอล เอฟ ซี ที วี สถานีโทรทัศน์อย่างเป็นทางการของสโมสรแล้วนั้น ฟานไดค์ก็ตอบว่า ใช่ มันยอดเยี่ยมมากเลยครับ เมื่อกี้ผมเพิ่งบอกเขาไปเองนะครับว่า ผมคิดว่าในวันนี้เขาเป็น Man of the Match เลยล่ะ การที่ทำให้กองหน้าอย่างแวร์เนอร์โชว์ฟอร์มเก่งไม่ออก และไม่ปล่อยให้เขาทำประตูได้ มันเป็นฟอร์มที่สุดยอดมากๆ เขาโชคร้ายนิดหน่อยกับจังหวะที่เสียลูกจุดโทษ แต่โดยรวมแล้วฟอร์มการเล่นของเขาก็ยอดเยี่ยมสุดๆไปเลยล่ะครับ ทุกคนรู้ดีอยู่แล้วว่าเขาเก่งแค่ไหน แต่มันก็เป็นการแสดงเห็นด้วยว่าเราต้องการทุกคนณตอนนี้เราโชคร้ายนิดๆกับการที่มีคนภายในทีมโดนอาการบาดเจ็บเล่นงาน แต่ก็หวังว่าทุกคนจะกลับมาได้ และนี่เป็นฤดูกาลที่ยาวนานอย่างแน่นอนนะฮะ ก็เล่นอย่างเนียนเลยนะฮะ ยังก็เล่นในตำแหน่งนี้มานานแล้วนะครับ เล่นดีกว่าโจโกเมสอีกนะฮะ ก็เหนียวจริงๆนะครับสำหรับฟาบินโย อันนี้ความคิดเห็นของแอดมินนะครับ ผลงานขั้นเทพ เจอร์เกนคล็อปอวยลูกทีมสุดโหดเกมทุบเชลซี เจอร์เกนคล็อปนะครับผู้จัดการทีมชาวเยอรมันของหงส์แดงลิเวอร์พูลเขารู้สึกมีความสุขกับผลงานของทัพหงส์แดงในแมตช์ที่บุกทุบสิงโตเงินครามเชลซี สองศูนย์ ที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ในศึกพรีเมียร์อังกฤษเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมานะครับ แชมป์เก่าทำผลงานได้ดีกว่าเจ้าบ้านเล็กน้อยแต่จุดเปลี่ยนสำคัญในช่วงท้ายในครึ่งแรกนะครับเมื่อคริสตันเซนเจตนาดึงซาดิโอมาเน่จนโดนใบแดงไล่ออกทำให้ครึ่งหลังสิงห์บลูต้องลงเล่นแค่สิบคนและก็เลยโดนเดอะเรสไล่ยำมันเท้าจนแพ้ไปในที่สุดด้วยสกอร์ สองศูนย์ จากผลงานของสตาร์ดังชาวเซเนกัลที่เหมาสองตรง โดยเจอร์เกนคล็อปเปิดใจหลังจบเกมว่ามันเป็นเกมที่สุดยอดมากๆเป็นเกมที่ดีจากทั้งสองทีมผมชอบเกมของเรามากๆเชลซีเป็นทีมชั้นยอดสไตล์การเล่นฟุตบอลของเราในครึ่งแรกผมชอบมากๆมีสถานการณ์ที่ดีเยี่ยมหลายครั้งการผ่านบอลจากริมเส้นแต่เราแต่เราทำประตูไม่ได้ หลังจากที่มีใบแดงในครึ่งหลังเกมมันก็เลยออกมาแตกต่างกันเราครองบอลได้ตลอดปล่อยให้พวกเขาต้องวิ่งไล่จากนั้นก็ได้ประตูเสียจุดโทษอาริสันเบเกอร์เซฟไปได้ทุกอย่างมันดีเยี่ยมจริงๆทุกๆคนได้ผลลัพธ์การแข่งขันที่ต้องการส่วนผลงานของติเอโก อาคันโตราที่ถูกส่งลงมาแทนจอร์แดน แฮนเดอร์สันกัปตันทีมในช่วง สี่สิบห้า นาที พร้อมกับสถิติการผ่านบอลสำเร็จถึง เจ็ดสิบห้า ครั้งซึ่งมากกว่านักเตะทุกคนของเจ้าบ้านเชลซีที่เล่นตลอดทั้งเกมโดยเจอร์เก้นคล็อปกล่าวว่าการสู้กับทีมที่เหลือ สิบ คนเรารู้ดีว่ามันเป็นเกมที่แตกต่างในครึ่งหลังแต่ผมก็ชอบผลงานโดยรวมของเราในครึ่งแรกนะฮะผมชอบแนวทางที่เราพยายามที่จะหาทางแก้ไขปัญหาผมชอบแนวทางที่เราจะต้องเจอกับเกมที่ยากลำบากมันเป็นเรื่องที่ดีและผมก็พร้อมที่จะพูดคุยในแง่บวกเกี่ยวกับภาพรวมที่เราสร้างทำให้เกิดความแตกต่างได้ในช่วงพักครึ่งเราต้องเคลื่อนไหวและผ่านบอลให้เร็วยิ่งขึ้นจากนั้นใบแดงก็เกิดขึ้น และแน่นอนว่ามันเปลี่ยนเกมไปเลยเราส่งตีโก้ลงสนามเพราะเฮนโดบอกว่าเขารู้สึกเจ็บแต่ก็ยังคงอยากจะเล่นต่อผมบอกว่าไม่ไม่ได้เราไม่อยากเสี่ยงกับเรื่องนี้จากนั้นเราต้องตัดสินใจที่จะส่งตีโก้ลงสนามแม้ว่าจะไม่ได้มีการซ้อมในการสู้กับทีมที่เหลืออยู่สิบคนแต่เขาก็เป็นนักเตะที่สมบูรณ์แบบในสถานการณ์แบบนี้ ทุกๆสิ่งที่เขาทำในวันนี้มันเกิดขึ้นจากธรรมชาติของเขาเอง มันไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะ perfect แต่มันก็เป็นธรรมชาติของเขา การผ่านบอลของเขา มันเป็นการเล่นตามสัญชาตญาณ นั่นคือเรื่องดี มันดีเยี่ยมมากๆ การไม่เสียประตู ขอชมอาริซงเบเกอร์อีกครั้งที่เซฟจุดโทษได้ ตีโก้ลงสนามเปิดตัวทำให้รวมกรณีของเฮนโด แน่นอนว่านี่เป็นวันที่สมบูรณ์แบบจริงๆ นอกจากนี้นะฮะ เจอร์เก้นคล็อปยังยอมรับว่าฟอร์มการเล่นและผลการแข่งขันในเกมนี้กับเชลซีทำให้เขาแฮปปี้มากกว่าในเกมเปิดซีซั่นที่เฉือนชนะลีดยูไนเต็ดไปสี่ประตูต่อสามผมไม่รู้ว่าผมเปรียบเทียบความสุขได้ยังไงกัน เมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมมีความสุขมากๆ แต่สัปดาห์นี้ผมก็มีความสุขมากๆเช่นเดียวกัน มันก็แค่เหตุผลแตกต่างกัน ผมชื่นชอบทั้งสองเกม ดูสิ เราชนะ สองศูนย์ มันเป็นสกอร์ที่เยอะนะ อาจจะไม่เท่ากับเกมเปิดซีซั่น อาริซงเบเกอร์ยังเซฟจังหวะการยิงของเทมี่อับราฮัมได้อีก นี่คือทีมที่มีฟอร์มการเล่นที่เหมาะสมลงตัว ทุกๆคนต้องทำงานกันอย่างหนัก เราแสดงให้เห็นแล้วว่าและเราสมควรที่จะได้สามคะแนน ผมมีความสุขมากๆกับสิ่งนี้นายใหญ่เลือดดอยช์กล่าวทิ้งท้าย ทองแท้จอห์นบานยันฟานไดต่อให้เล่นพลาดยังไงก็เก่งที่สุดในโลกอยู่ดี จอห์นบานนะครับตำนานแข้งทีมลิเวอร์พูลยืนยันถึงแม้ว่าเวอร์กิล ฟานไดค์จะก่อความผิดพลาดในเกมเปิดบ้านชนะลีดยูไนเต็ด สี่สาม เมื่อสัปดาห์ก่อน แต่เขาก็ยังคงเป็นกองหลังที่เก่งที่สุดบนโลกใบนี้อยู่ดี ต้องยอมรับนะครับว่าฟานไดค์เล่นพลาดจนนักเขกกะโหลกหลายครั้งในเกมกับลีดยูไนเต็ดที่ชนะไปสี่ประตูต่อสามเมื่อสัปดาห์ก่อน แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเป็นแบบนั้นตลอดไป ผมเลยไม่ซีเรียสเท่าไหร่นัก ปีกนิวการเก่ากับบูเชอร์รีพอร์ต แน่นอนว่าการเห็นทีมแกร่งอย่างลิเวอร์พูลโดนทีมน้องใหม่ยิงสามประตูย่อมทำให้คอบอลรู้สึกผิดหวัง แต่มันก็คือเรื่องธรรมชาติของเกมกีฬาฟุตบอล คำถามก็คือคุณคิดว่าทีมเราหลังรั่วแบบนี้ไปตลอดทั้งซีซั่นงั้นเหรอ มันก็ไม่ใช่ อีกอย่างก็คือเกมเปิดฤดูกาลมันมักจะมีเสน่ห์บางอย่างที่ยอดเยี่ยมแบบนี้ทุกปี ทั้งการต่อสู้อันดุเดือด ทั้งผลการแข่งขันที่ทำให้ทุกคนประหลาดใจ ฉะนั้นถึงแม้ว่าฟานไดค์จะก่อความผิดพลาดจนทีมเสียประตู แต่เขาก็ยังคงเป็นกองหลังที่เก่งที่สุดในโลกอยู่เหมือนเดิม ซึ่งในนัดที่เจอกับลีดยูไนเต็ดนะครับก็โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมเลยนะฮะสำหรับเวอร์กิล ฟานไดค์สั่งการในแนวรับบัญชาเกมในแนวรับและก็เป็นหัวใจสำคัญนะฮะก็นักเตะระดับโลกกองหลังที่เก่งระดับโลกก็พูดถูกแล้วนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะครับ
My head is heavy, let me lay it down. Into your lap, I would love to drown. I need that story I used to hear to run on and to and disappear. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart. Your stories, they come from the heart.